สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลามาร่อนรำ เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ พวกเรา นักแสดงนิทานพื้นบ้าน เรื่องปลาบู่ทอง โรงเรียนคันนายาวทารินเจริญสงเคราะห์ ดิฉันเด็กหญิงปริยพัฒน์วิถีเทพค่ะ เด็กชายณัฐกรมาลัง เด็กชายในตะวัน เด็กหญิงปลายฟ้าตานวล เด็กหญิงณภพัฒน์กมลรัตโนบล เด็กหญิงดาวิกาไตยง เด็กชายรัชธรรมโบสูงเนิน เด็กหญิงอัญชิถาพงศรีดา เด็กหญิงทิติชยากงเพชร และเด็กชายเกริกร่มขาว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อทารกะ มีภรรยาสองคน คนที่หนึ่งชื่อคณิษฐา และคนที่สองชื่อคณิถี คณิษฐามีลูกชื่อเอื้อย และคณิถีมีลูกชื่ออ้ายกับอี หนึ่งทารกะได้ออกไปจับปลากับนางคณิษฐา วันนั้นโชคไม่ดี ได้แต่ปลาบู่ทองติดแหขึ้นมาทุกครั้ง เขาก็ปล่อยมันไปในน้ำ แต่แล้วก็ติดแหขึ้นมาอีกแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า จึงโมโหมาก เฮ้ย ทำไมได้แต่ปลาบู่ทองวะ และทุกครั้งที่ได้แต่ปลาบู่ทอง นางคณิษฐาก็จะขอเอาไปให้เอื้อยเลี้ยง พี่จ๋า ปลาบู่ทองน่าสงสารจังเลย ฉันขอเอาไปให้เอื้อยเลี้ยงได้ไหม หาปลาก็ยิ่งโมโหบันดาลโทสะทำร้ายนางจนตกลงไปในน้ำ ด้วยจิตที่จดจ่อแต่ปลาบู่ทองและลูกของนาง นางคณิษฐาจึงไปเกิดเป็นปลาบู่ทอง ทารกะกลับมา เอื้อยเห็นทารกะจึงรีบวิ่งไปหาพ่อว่า พ่อจ๋าแม่อยู่ไหน ทารกะจึงตอบเอื้อยไปว่า แม่แกไปหาชู้ใหม่แล้ว มันจะไม่กลับมา ไม่เชื่อ เอื้อยเลยไปร้องไห้ที่ท่าน้ำ ส่วนนางคณิษฐาที่ไปเกิดเป็นปลาบู่ทองแล้ว นางเห็นลูกของนาง นางเลยรีบเข้าไปหาลูกและเล่าทุกอย่างให้เอื้อยฟัง มักจะมาหาแม่ทุกวัน เอื้อยมักจะพูดกับแม่ว่า แม่จ๋า แม่ปลาบู่ทอง แม่ลอยล่องหนใดให้มาหา ลูกร่อนรำนำปลาเข้าฝากมารดา โปรดเถิดแม่จ๋าอย่ารีรอ อยู่มาวันหนึ่ง อ้ายและแม่มาเห็นเหตุการณ์เข้า จึงให้อ้ายไปปลอมแปลงเป็นเอื้อย เพื่อจับปลาบู่ทอง แม่จ๋า แม่ปลาบู่ทอง แม่อยู่ไหนมาหาเอื้อยหน่อยจ้ะ แม่จ๋า แม่ปลาบู่ทอง แม่อยู่ไหนออกมาหาเอื้อยหน่อยจ้ะ แม่เร็วๆ หนูจับมันได้แล้ว เอื้อยเสียใจมากที่สุดขณะที่สะอึกสะอื้นร่ำไห้ ก็มีไก่ตัวหนึ่ง เดินเข้ามาปลอบและพูดกับเอื้อยว่า เอื้อยจ๊ะ พี่ไก่ก็ช่วยได้เท่านี้แหละนะ พูดพร้อมกับคายเกล็ดปลาบู่ทองให้ ขอบคุณนะจ๊ะพี่ไก่ที่กรุณาต่อเอื้อย เอื้อยรับเกล็ดปลาบู่ทองมาด้วยน้ำตานองหน้า เอื้อยฝังเกล็ดปลาบู่ทองไว้ในป่า ตั้งจิตอธิษฐานขอจากเทวดา ให้แม่ตนเกิดมาเป็นต้นมะเขือเปราะ ทุกวันเอื้อยจะมากราบไหว้และพูดคุยกับต้นมะเขือเปราะ แม่จ๊ะ หนูคิดถึงแม่จังเลย หนูอยากให้แม่กลับมาเป็นคนอีกครั้ง เอานะจ๊ะแม่ แล้วเคราะห์กรรมก็ซ้ำมาอีก เมื่ออ้ายแอบมาเห็น และร่วมมือกับนางคณิตถี ซึ่งเป็นมารดาของตน ถอนต้นมะเขือเปราะ อ้าว แม่มะเขือเปราะหายไปไหน เอื้อยหัวใจแทบแตกสลาย ร่ำไห้เมื่อเห็นสภาพต้นมะเขือเปราะที่ถูกทำลาย เอื้อยจ๊ะ พี่ไก่ก็ช่วยได้เท่านี้แหละนะ พี่ไก่ตัวเดิมพร้อมพูดกับเอื้อย คาบเมล็ดมะเขือเปราะใส่มือเอื้อย ได้นำเมล็ดมะเขือเปราะไปปลูกไว้ในป่า อธิษฐานขอให้แม่เกิดมาเป็นต้นโพธิ์ทอง เพื่อให้นางจะได้กราบไหว้บูชาทุกวัน ในกาลเวลาต่อมา พระเจ้าพรหมทัตเสด็จมาพบต้นโพธิ์ทองและเกิดอยากได้ไปปลูกในวัง นี่ทหาร ขุดต้นโพธิ์ทองให้ข้าเดี๋ยวนี้ ข้าจะเอาไปปลูกในวัง แต่ไม่สามารถจะถอนต้นโพธิ์ทองขึ้นมาได้จนเอื้อยมาพบและขออนุญาตต่อมารดาของตน จึงถอนขึ้นมาได้ พระเจ้าพรหมทัตเห็นเอื้อยมีบุญบารมี จึงได้รับเอื้อยเข้าไปอยู่ในวัง และแต่งตั้งให้เป็นมเหสีของตน เมื่ออ้ายมาเห็นทราบเรื่องแล้วก็เกิดความอิจฉาริษยา ลวงมเหสีเอื้อยว่าบิดาป่วย จึงเป็นเหตุให้เอื้อยหลงกลลวงถึงแก่ความตาย เอื้อยไปเกิดเป็นนกแขกเต้า ส่วนอ้ายก็ปลอมตัวเป็นเอื้อยเพื่อเข้าไปอยู่ในวังแทน พระราชาก็ได้นึกแต่สงสัยและสังเกตเห็นต้นโพธิ์ทอง เหี่ยวเฉาไปเรื่อยๆ นกแขกเต้าบินไปหาพระเจ้าพรหมทัตกราบทูลเรื่องราวให้ทรงทราบ พระองค์จึงทรงเลี้ยงไว้ในกรงทอง และทรงพูดคุยด้วยเสมอ จนต่อมาอ้ายมเหสีปลอมแอบมาเห็น รอเวลาเมื่อพระราชาเสด็จออกไปคล้องช้างในป่า จึงจับนกแขกเต้าถอนขนและส่งให้แม่ครัวทำแกง แต่นกแขกเต้าหนีไปอยู่ในจนกระทั่งขนขึ้นเต็มตัว จึงลาหนูออกไปท่องเที่ยวในป่า ได้พบพระฤาษี พระฤาษีสงสารจึงชุบชีวิตนกแขกเต้าเป็นสาวสวย และเสกเด็กชายที่ชื่อเจ้าลบ เมื่อเจ้าลบเติบใหญ่ จึงอยากรู้ว่าใครคือพ่อของเขา เอื้อยจึงเล่าทุกอย่างให้ฟัง เจ้าลบจึงเข้าไปในวังและนำพวงมาลัยที่เอื้อยร้อยไว้ไปถวายให้แก่พระเจ้าพรหมทัต เจ้าพรหมทัตจำได้ว่าเป็นฝีมือของเอื้อย จึงดีพระทัยเสด็จออกไปรับเอื้อยกลับคืนสู่พระราชวัง ได้มเหสีปลอมผู้มุ่งร้ายหมายชีวิตเอื้อยมาตลอด เกรงความผิดจึงชิงดื่มยาฆ่าตัวตายไปก่อน ส่วนนางคณิตถีนั้น เอื้อยทูลอภัย พระราชทานชีวิตไว้ เพียงแต่ให้ขับไล่ออกนอกวัง และให้ถือศีลบำเพ็ญความดีตลอดชีวิต เอื้อยและต้นโพธิ์ทองก็มีชีวิตที่สงบสุขนับแต่นั้นมา ข้อคิดความอิจฉาริษยาเป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ สวัสดีค่ะ